เราพยายามสอนให้เขาทำปุ๋ยหมัก ทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ มีการติดตาขยายพันธุ์ต้นไม้เนี่ยโดยท่านอาจารย์ของกศน.
การเรียงถ่านลงไปแล้วก็จุดไฟนี่ก็เรียนตามขั้นตอนที่ท่านสอนทุกอย่าง
เวลาพบกลุ่มเราก็จะมีหลากหลายทัศนคติที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
หลายครั้งที่เขาขอให้เราย้อนกลับไปอีก นั่นหมายความว่าผลงานของเราไปถูกทางแล้ว ส่วนการที่ว่าเรากำลังรณรงค์อยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่ง การลดการใช้ปุ๋ยเคมีและก็สารพิษนะครับเราก็ได้มาเริ่ม ทำการทดลองสารขับไล่แมลงชีวภาพนะครับซึ่งทำจากพืชทั้งหมด แล้วก็รวมกระทั่งฮอร์โมนพืชสดนะครับที่เราทำเป็นการเสริมของปุ๋ยน้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง
บางทีเป็นต้นไม้ล้มขวางทางรถอย่างนี้การสัญจรจราจรก็เกะกะชาวบ้านก็บ่นนี้ทางกศน.และก็พี่วิรัตเจ้าของศูนย์ก็ร่วมกันขึ้นมาว่า จะหาวิธีกำจัดเศษขยะนี้ได้อย่างไร ก็เลยคิดว่ามีวิทยากรท่านมาฝึกอบรมเรื่องการกำจัดเศษขยะโดยการเผาถ่านด้วยถังสองร้อยลิตร
เรื่องของการเผาถ่านเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากการปฏิบัติจริงนะครับในเมื่อเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดทักษะและกระบวนการต่างๆนะครับซึ่งสามารถนำกลับไปใช้ในกับชุมชนของเขาได้แล้วก็ไปพัฒนาในเรื่องส่วนตัวของเขาได้ด้วย
ตามอุปนิสัยของคนแล้วจะต้องเกรงครูนะครับแต่เมื่อมาเจอกับครูที่ออกมาคลุกคลีกับเขา เดินกันไปด้วยกันกินด้วยกัน นอนและทำงานอยู่ร่วมกัน
ในลักษณะเหมือนเพื่อนกันที่จะสามารถบอกทั้งปัญหาของเราเองได้และก็สอบถามปัญหาจากที่เราเรียนได้ เราถามอาจารย์อาจารย์จะสอนมากสอนได้ทุกเรื่อง
คือตรงนี้มีภูมิปัญญานะครับเราก็จะใช้ภูมิปัญญาเนี่ยเป็นเป็นจุดในการถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประกอบกับมีพื้นที่หลายๆอย่างที่สามารถแสวงหาความรู้ได้เราก็ได้เชิญชวนนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับที่อยู่ในส่วนกศน.แล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้ามาเรียนรู้
เราไม่ได้ทำเพื่อตัวของเรา เราทำเพื่อเขา อันนี้แหละครับถึงทำให้ประชาชนกับกลุ่มการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยตอนนี้หันหน้าเข้ามาหากันได้ปรึกษาหารือกันได้โดยที่ไม่ต้องระแวงหรือแคลงใจอะไรกันอีกเลย